สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เมื่อวานต้องขออภัยนะคะที่ปอเนี่ยไม่ได้มาลงคลิปนะคะ เพราะว่าปอปวดท้องประจำเดือนนะคะ ก็เลยลุกมาทำงานไม่ไหวนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นวันสิ้นปีแล้วนะคะ ปอก็เลยอยากจะมาอวยพรให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขมากๆแล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอยู่กับปอไปนานๆเลยนะคะทุกคน และปอก็รักทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ ส่วนปีหน้าเนี่ยเราก็จะมาลุยกันใหม่นะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะปอก็จะมาอัปเดตอาการตาของปอนะคะ คือปอไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตาปอนะคะ มันกลับมาบวมอีกแล้วค่ะทุกคน ดูนี่เลยค่ะ อันนี้นะคะปอเนี่ยเพิ่งถ่ายวันนี้เลยนะคะ แล้วก็ตอนเห็นเนี่ยคือแบบตกใจอะว่าทำไมตาถึงกลับมาบวมนะคะ อันนี้ปอไม่แน่ใจเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวปอจะดูอาการนะคะ ไปก่อนสักระยะหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ดีขึ้นเนี่ยปอก็อาจจะต้องไปหาหมอนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำคอนเทนต์นะคะ ส่งท้ายปีกันนะคะ มาดูกันว่าคอนเทนต์ที่ปอเนี่ยจะทำในวันนี้นะคะ มันโหดหรือเปล่านะคะจากน้องคนนี้เลยนะคะ น้องเขาบอกว่าหนูขอมาสองปีแล้ว ที่เอาคอนเทนต์หนูไปทำหน่อย พี่ปอกำจัดหัวหน้าชมรมทุกชมรมได้ไหมคะ พี่จะทำให้ได้ไหมนะคะ เห็นแล้วก็เฮ้ยสองปีเลยเหรอลูก นานมากๆเลยนะคะ งั้นก็จัดไปเลยค่ะ วันนี้นะคะ ปอก็จะให้อายาโนะนะคะกำจัดหัวหน้าชมรมทุกชมรมเลยนะคะ เพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เอาจริงๆไหมมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับวันปีใหม่หรอกนะคะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะจ๊ะทุกคน อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะคะ เราจะมาใช้ถุงดำด้วยนะคะทุกคน เออปอก็ไม่แน่ใจว่าหัวหน้าชมรมเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนนะคะ แต่เอาตามตรงปะมันก็น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่เราจะต้องเข้ามาเอาก็คือก๊อตเทปเลยนะคะ แล้วก็นำถุงดำเนี่ยไปคราฟเหมือนเดิมเลยนะคะ เออปออยากถามว่าปีใหม่เนี่ยเพื่อนๆนะคะไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ ยังไงก็อย่าลืมเม้นบอกปอด้วยนะ ส่วนปอเนี่ยปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นมาแล้วนะคะ วันปีใหม่ก็เลยอยู่บ้านนะคะ อย่าลืมเม้นบอกปอกันด้วยนะปึ๊บเรียบร้อย ฉันได้ของที่ฉันต้องการแล้วล่ะ ปอว่านะ คนแรกที่เราจะมาจัดการในวันนี้นะคะ คือแบบค่อนข้างง่ายเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวนะคะ ทุกคน ซึ่งมันก็แบบง่ายๆเลยนะคะ เอาล่ะนาย นายช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหมล่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยนะ มีเรื่องจะปรึกษานายน่ะ เออได้สิครับ อุ๊ยทำไมเขาถึงมีหัวใจขึ้นบนหัวด้วยล่ะคะ หรือว่าเขาเนี่ยจะโดนเราเนี่ยวางยาเสน่ห์หรือเปล่านะ ก็เลยตามเรามาได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ฮะ เดี๋ยวนะ เหมือนปอจะลืมว่ะทุกคน ปอลืมหยิบอาวุธค่ะ <laughs> แล้วฉันจะใช้อะไรกำจัดเขาล่ะคะ ปอขอเลือกเป็นหูฟังแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ทิ้งร่องรอยดีนะคะ แล้วก็ง่ายต่อเราด้วยนะคะ นี่นาย ช่วยเข้ามาในห้องนี้ได้ไหม เข้ามาเลย อ้าว ไปไหนอะ อ๋อ มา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 หวังว่าคงจะไม่มีใครเนี่ยเดินผ่านมาตอนนี้นะ ฉันขอโทษนะ เรียบร้อย โอเค เราจะมาปิดประตูนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทำการห่อเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวปอจะนำร่างของเขานะคะ ขึ้นไปที่ชั้นสามเลยค่ะ จะบอกว่าตอนนี้นะคะ เตาเผาเนี่ยมีถึงสองที่แล้วนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาล่ะ หัวหน้าชมรมต่อไปเนี่ย ฉันขอเลือกเป็นชมรมนี้แล้วกันนะคะ <laughs> นี่นาย
Welcome to my lair!
ช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหม
I, I mean, the science club.
ฉันว่านายเนี่ย นะ
What do you see?
ก็แอบหน้าตาดีอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าบุคลิกของนายเนี่ยมันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะ ก็ดูเขาสิคะ ทำมืออะไร
Sorry, dear.
ก็ไม่รู้นะคะ
That's too close.
ไปค่ะทุกคน ตามมาเลยนะ เดี๋ยวเราจะให้เขานะคะ ตามมาในห้องกรงเหล็กดีไหมล่ะ เอ้ย ก็น่าสนใจอยู่นะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะคะ เก็บล่าของเขาด้วยนะ งั้นก็เอาเป็นกรงเหล็กแล้วกันนะ บันนี่แล้วนาย ฉันว่านะ ห้องนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับนายดีนะ บางทีเนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างที่นายเนี่ยอยากจะทดลองก็ได้นะ มานี่แล้วสุดหล่อ ลาก่อนนะ
Huh?
เออ เข้าไปศึกษากรงเหล็กได้เลย อเราเนี่ยนะช่างร้ายจริงๆเลยนะคะและคนต่อไปที่เราจะมากำจัดนะคะก็คือแก๊งนี้เลยค่ะอันนี้นะคะคือชมรมถ่ายรูปค่ะและคนขวานะคะคือหัวหน้าชมรมนะคะดูสิหน้าตาก็น่ารักนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยนายคงจะได้อยู่ที่นี่เนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วล่ะเพื่อน
Oh, hey, welcome to our little getaway.
นายช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหมพอดีฉันจะปรึกษานายเรื่องถ่ายรูปนะโอ้ ใจดีชะมัดเลยมานี่แล้วมาม่ามาม่าเออเดี๋ยวเราจะให้เขานะคะเข้ามาอยู่ในห้องนี้แล้วกันนะคะ มาเร็ว เพราะว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่ค่อนข้างเก็บเสียงเลยนะคะแล้วก็ปิดประตูได้เลยค่ะลาก่อนนะ ตายแล้วเมื่อกี้ฉันว่าฉันจะถามนายสักหน่อยอะนะว่าต้องถ่ายรูปยังไงให้ขาเรียวนะเพื่อนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะก็คงจะถามไม่ทันแล้วแหละโอ้ยแย่ชะมัดแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะหัวเราะกันดีกว่าค่ะ สงสัยเราเนี่ยคงจะต้องอุ้มเขานะคะไปที่ห้องเตาเผาเหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะเอาวางไว้เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะรอให้เตานี้นะคะมันเผาเสร็จก่อนนะคะโหยอีกตั้งนานแน่แต่ว่าไม่น่าจะเป็นไรมั้งคะเรารีบไปจัดการคนที่เหลือกันต่อดีกว่านะคะอ่าฮะเดี๋ยวเราจะลงไปที่ชั้นสองนะคะชั้นสองหรอ อ่าเจอพอดีเลยสวัสด
Welcome to the Martial Arts Club.
ี ที่รัก
What brings you here?
นี่ขอเรียกเขาว่าที่รักเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยโอ้ยทั้งหล่อทั้งเก่งเลยนะคะเฮ้ยแต่ว่าปอมไม่แน่ใจว่าถ้าเขาเก่งการป้องกันตัวเนี่ยเราจะกำจัดเขาได้ไหมนะ ไหนมาดูซิว่านายเนี่ยนะจะแพ้ให้กับฉันหรือเปล่าน่ะจะไปไหนโอ้ ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไม่ป้องกันตัวจากเราเลยนะคะ โอ้ my god นี่ฉัน เพิ่งกำจัดหัวหน้าชมรมการต่อสู้นะคะเนี่ย โถเอ้ยไอเราอ่ะนะก็นึกว่านายเนี่ยจะโหดน่ะแต่ก็ไม่เลยสินะทำการอุ้มเขานะคะขึ้นไปที่ห้อง เตาเผาเหมือนเดิมเลยนะคะโอ้ยให้ตายเถอะแล้วเมื่อไหร่คนเก่าเนี่ยจะเผาเสร็จก็ไม่รู้นะคะบริเวณชั้นสองนะคะน่าจะเหลือหัวหน้าชมรมอยู่อีกคนเดียวค่ะนั่นก็คือหัวหน้าชมรมดนตรียังไงล่ะคะนางเนี่ยจะชอบอยู่ในห้องคนเดียวนะคะแล้วก็ซ้อมกีตาร์เนาะ
I think another club would be a better fit for me.
เฮ้ย ไม่สิ มันเหลือคนนี้ด้วยนี่นา เอาล่ะนายนายช่วยตามฉันมาหน่อยนะเพราะว่าฉันเนี่ยมีเรื่องจะคุยด้วยน่ะเกี่ยวกับรูปภาพนะจ้าตามมาเลย เออเอาไงดีวะทุกคนคือตอนนี้นะคะถุงดำของปอเนี่ยมันเหลืออีกแค่ไม่กี่อันเองนะคะงั้นเอาเป็นห้องนี้แล้วกันนะมานี่แล้วเฮ้ยหวังว่าจะไม่มีใครตามเข้ามานะคะอึ๊บลงมือได้เลยค่ะทุกคน ตอนนี้ถุงดำนะคะน่าจะเหลือแค่อันเดียวด้วยอุ้ยปอว่าแล้วเชียวลงมือกันเลยแล้วกันนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอเคลียร์ก่อนนะคะว่าทางนี้เนี่ยจะไม่มีใครเดินผ่านมานะคะเอาล่ะทางสะดวกแล้ว เออ เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยไม่สิเราต้องห้ามใช้ถุงดำนะคะเอาล่ะเพื่อนในเวลาที่เธอเนี่ยนะจะได้พักผ่อนแล้วนะยะ แล้วก็ทำการขุดหลุมฝังเพื่อนได้เลยนะคะบ๊ายบายจงกลายเป็นปุ๋ยเถิดนะจ๊ะ อายาโนะเนี่ยนะช่างโหดเหี้ยมจริงๆเลยนะคะแล้วก็คนต่อไปที่เราจะไปกำจัดนะคะก็คือหัวหน้าชมรมดนตรีนะคะเธอคงจะเบื่อหน้าดูเลยนะที่เล่นแต่กีตาร์น่ะเออตามมาเลย เฮ้ยไม่สิจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถลงมือได้ในห้องนี้ได้เลยนะคะเพราะว่า มันทางสะดวกยังไงล่ะ เรียบร้อยทุกคน โอ้ยขออย่าให้มีใครเนี่ยเข้ามาตอนนี้เลยนะ แล้วก็ทำการนะคะ เออห่อได้เลยค่ะทุกคนแต่ว่าปัญหาเนี่ยก็คือว่าถุงดำนะคะมันหมดแล้วนะคะโอ้ยแย่ชะมัดเลยมันน่าจะดีนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอ่อสามารถคราฟถุงดำเนี่ยได้เรื่อยๆนะคะตอนนี้นะคะเหลือทำขนมแล้วก็ไสยศาสตร์ค่ะ เฮ้ย ฉันเจอนายพอดีเลย นายช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหม อ๋อ ได้ครับ งั้นก็ดีเลย มามะ มาทางนี้เร็ว แต่ว่ามันจะมีคนนึงนะคะที่กำจัดยากนะคะ ก็คือหัวหน้าชมรมทำคุกกี้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะคุยกับเขาได้อะ เอาไงดี แต่ปอว่านะ ปอน่าจะพอมีเทคนิคอยู่นะคะ มานี่แล้ว เอาละสุดหล่อ นายเนี่ยนะ ก็หน้าตาดีเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่น่าเลย ลาก่อนนะเพื่อนยาก คนต่อไปที่ปอจะมากำจัดนะคะ คือหัวหน้าชมรมนักแสดงนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะกำลังแสดงละครน้ำเน่าอยู่หรือเปล่านะ <laughs> ไม่สิ เขาน่าจะอยู่ที่หลังเวทีนะคะ สวัสดี ตามฉันมาหน่อยสิจ๊ะ เอาล่ะ มานี่มานี่ ปิดประตูได้เลยค่ะ แล้วก็ลงมือ อันนี้นะคะ ปอไม่แน่ใจว่าเราเนี่ยใส่เขาไปในกล่องได้ไหม ไม่ได้หรอ งั้นฉันคงต้องทิ้งนายเนี่ยไว้ในห้องนี้แล้วล่ะ มานี่เร็ว ปึ๊บ ขอโทษนะ เรียบร้อย โอ้ my god ทุกคน เดี๋ยวปอขอนึกก่อนนะคะว่าเหลือใครอีกบ้างนะคะ อ๋อใช่ คนสุดท้ายนะคะ น่าจะเป็นหัวหน้าชมรมทำคุกกี้นะคะ ซึ่งคนนี้เนี่ยเราจะต้องวิ่งตามหาเขานะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะเดินแจกขนมไปเรื่อยๆนะคะ อืม นายอยู่ไหนนะเพื่อน นี่รอก่อนสิจะต้องรอจังหวะนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ย เอ่อ เดินแจกขนมอยู่นะคะ เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะกดคุยได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราลงมือเลยล่ะ โอ้ my god ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ อุ้ย เอาล่ะ รู้สึกว่าตอนนี้นะคะ เราจะกำจัดหัวหน้าชมรมเนี่ยทุกชมรมแล้วนะคะทุกคนโหย มันก็ค่อนข้างง่ายอยู่เหมือนกันนะคะ เออ เดี๋ยวเราจะรีบเข้าเรียนนะคะ แล้วก็รอดูว่าวันถัดมานะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ไปค่ะ
Hmm.
อุ้ยมีตำรวจมานะคะ แล้วก็ไม่พบเจอหลักฐานอะไรเลยนะคะส่วนเราก็รอดตัวไป เอาล่ะแล้วเราก็เดินทางนะคะมาถึงวันถัดมาแล้วนะคะนี่คือ งานศพของนักเรียนที่เสียไปนะคะทุกคนแล้วดูนี่สิทุกคนนะคะเป็นหัวหน้าชมรมหมดเลยอะหุยคือแบบเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าสยองมากๆเลยนะคะแล้วก็เท่าที่ปอสังเกตดูนะคะคนที่เคยอยู่ในชมรมต่างๆเนี่ยต่างไม่มีชมรมแล้วนะคะถามว่าพี่ปอเนี่ยดูจากไหนนะคะให้เพื่อนๆนะคะสังเกตที่ผู้หญิงคนนี้ได้เลยค่ะผู้หญิงคนนี้นะคะอยู่ในชมรมดอกไม้ใช่ไหมคะแต่ว่านางเนี่ยไม่มี อุปกรณ์ที่เอาไว้รดน้ำแล้วนะคะแล้วก็ไม่มีดอกไม้นะคะบนหัวแล้วด้วยนะคะซึ่งแปลว่าพอไม่มีหัวหน้าชมรมเนี่ยทุกคนที่อยู่ในชมรมนะคะก็จะไม่มีชมรมอยู่นะคะแต่ว่าก็ยังคงใช้ชีวิตต่อไปค่ะคือมันก็แบบเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่แบบน่ากลัวมากๆเลยนะคะดูสิอย่างผู้หญิงคนนี้นะคะก็ไม่มีดอกไม้บนหัวแล้วนะคะแล้วก็ไม่มีที่รดน้ำนะคะติดอยู่ข้างหลังแล้วด้วยนะซึ่งแปลว่าพวกหล่อนเนี่ยคงจะไม่มีชมรมอยู่แล้วสินะเนี่ยอย่างคนนี้นะคะก็เคยอยู่ในชมรมวาดรูปใช่ไหมแต่ว่านางเนี่ยไม่ได้ใส่หมวกแล้วนะคะถือว่าผลตอบรับนะคะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลเลยนะคะเอาละค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะส่วนคลิปหน้านะคะอยากให้ปอเนี่ยมาลองทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปดูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องปอไว้ด้วยนะที่สำคัญนะคะต้องกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็ Happy New Year นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน